สวัสดีครับวันนี้เราจะมาฝึกทำ แนะนำทำซ่อมนะครับปั๊มลม ปั๊มลมเสียงเบานะครับปั๊มออยเขาเรียกนะครับ คือ มอเตอร์มันไหม้นะครับตัวหนึ่ง มันจะมีสองตัวครับมอเตอร์รุ่นนี้มีสองตัวไหม้ไปตัวหนึ่งชุดหนึ่งไหม้ไปชุดหนึ่งนะครับเราก็จะพันในลวดใหม่ เพราะว่ามันไหม้แล้วเป็น มันความร้อนมันขึ้นแล้วก็มันก็หยุดวิ่งนะครับ แล้วเราจะพันใหม่พันอย่างไร เรามาฝึกทำด้วยกันนะครับ เพราะว่า ถ้าเราฝึกทำเป็นเราก็สามารถจะเป็นอาชีพได้ ช่วยพ่อช่วยแม่ได้นะครับ ช่วยตัวเอง ชีวิตตัวเองได้หาเงินช่วยครอบครัวได้นะครับผมมาฝึกกันเลยครับว่าทำยังไงครับผม ครับสวัสดีครับวันนี้เราจะมาพันปั๊มลมนะครับหลังจากเราเอาลวดออกเสร็จเรียบร้อยเราก็เราก็เทียบลวดนับรอบนะครับ สำหรับเมนมัน มอเตอร์ตัวนี้สี่โปลนะครับเมนมันเบอร์ยี่สิบสองนะครับ ก้อนที่หนึ่ง พัน ห้าสิบสองรอบนะครับก้อนที่สอง แปดสิบแปดรอบนะครับส่วนสตาร์ทมันเบอร์ยี่สิบสองครึ่งนะครับยี่สิบสองครึ่งก้อนที่หนึ่งพันหกสิบรอบก้อนที่สองพันเก้าสิบห้ารอบนะครับผมเราก็ทำแบบแบบนี้นะครับแบบเราพันมือนะครับไม่ไม่ต้องตัดนะครับพันมีแบบเล็กแบบแบบอันที่หนึ่งเล็กอันที่สองใหญ่ขึ้นมานะครับ เราก็จะใช้มือพันใช้ด้ามไขควงเรานี่แหละครับใช้ความสามารถเฉพาะตัวนะครับผมเดี๋ยวผมพาพันเลยครับผม พามาพันกันเลยครับ เอาก้อนที่หนึ่งของเมนก่อนนะครับก้อนที่หนึ่งของเมนเมนมีสี่มีสี่โปนนะครับโปนละสองก้อนนะครับ ครับห้าสิบสองรอบนะครับหนึ่ง สองครับสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดครับ สองครับห้าสิบสองปึ๊บก็อย่างนี้ครับผม เราเอาแบบไว้นะครับแบบไว้ก่อน เราก็มาแต่งลวดให้ให้ดู เรียบๆหน่อยนะครับแต่งลวดให้ดูเรียบๆแล้วก็ อันนี้แบบที่สองนะครับผมเราก็ใส่เข้าไปใน ตรงนี้ นะครับก็ เรายืดออกไปนะครับข้ามสามข้ามสองชล็อตนะครับข้ามสองช่องนะครับผม ข้ามสองช่องเหมือนกันเมนกับสตาร์ทข้ามเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเราก็ถ้าเราแต่งไม่ดี ลวดมันจะลงไม่หมดนะครับผม ก็ลองมาฝึกกับ กับผมดูครับนะ มันอาจจะไม่สวยนะครับอาจจะไม่สวยเหมือนกับพันแบบนะครับแต่ว่าการพันแบบมันจะต้องทำแบบนะครับ มันก็จะ ดีนะครับพันแบบนี้ดี มันจะเรียบร้อยดีแต่ว่า คนมักง่ายนะครับ คนมักง่าย ก็ใช้มือใหญ่ๆปุ้มๆนี่แหละครับดันเข้าไปครับ แต่งลวดเข้าไปนะครับ ทำแบบถ้ามันไม่พอดีทำใหม่นะครับอย่าอย่าปล่อยไปนะครับปล่อยไปเราจะทำยาก เราจะพันยากนะครับมันจะลำบากเราต้องให้พอดีพอดีพอดีครับนี่ครับก้อนแรกเราก็พันเข้าไปอย่างนี้นะครับ พันปุ้มปิ้มปิ้มเหมือนคนเลยครับ คนขี้เหร่ทำอะไรมันก็ขี้เหร่นะครับแต่ว่าขอให้มันทนก็แล้วกัน ครับโอเคนะครับทำได้ก้อนหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวก้อนที่สอง ก่อนครับหลังจากเราพันเสร็จแล้วก็เอาเข้าไปเหมือนเดิมนะครับเข้าไปตามเข็มนาฬิกานะครับผม ครับโคนแรกนี่ตามเข็มนาฬิกานะครับเราก็เข้าไปเราก็ จัดลวดลวดลงนะครับครับหลังจากเราใส่เข้าลงไปแล้วนะครับเรากอลวดแล้วเราก็เอาลงไปแล้วเวลาเราแต่งนะครับมันมันมันแข็งนะครับมันแคบหรือว่า ความกว้างมันไม่ได้นะครับมันจะทำให้ เราแต่งยากเราก็แต่งทีละหน่อยนะครับแต่ง โอ้ยโทรศัพท์ก็ อย่างว่านะครับ ไม่มีคนถ่ายให้ถ่ายเอาเองเสาก็ไม่ดี ครับเราก็แต่งทีละหน่อยนะครับมันแข็งถึงจะมือใหญ่ๆปุ้มๆอย่างนี้ก็ กดมันไม่ลงหรอกครับ เจ็บเหมือนกัน มันมีเนื้อมีหนังเหมือนกัน มันใหญ่ว่าว่าทำงาน มาเยอะครับ โดยเฉพาะดำนานะครับเมื่อก่อนนี้ดำนาเร็วมาก ลูกไม่ใหญ่ผาเนี่ย ครับ เราก็กลับมาฝั่งทางนี้ทำเหมือนกันแหละครับ กดทีละน้อยนะครับมันเจ็บมือ ครับหลังจากเราแต่งเรียบร้อยนะครับชุดที่หนึ่งเสร็จแล้วนะปนที่หนึ่งต่อไปเป็นปนที่สองปนที่สองก็เอาอันเล็กนะครับ ปนที่สองก็เอาเล็กเหมือนกันทำเหมือนกับอันแรกนะครับพันเหมือนกันกับอันแรกนะครับผมพันเลยครับ รอบเท่ากันนะครับ ห้าสิบสองรอบเท่ากันครับ เอาแบบนี้ครับทำแบบง่ายๆนะครับผมหนึ่งสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบสามสิบสองสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบห้าเอ็ดห้าสิบสองครับครบแล้วเราก็พอนะครับเราก็ออกมาเอาเก็บแบบไว้เหมือนเดิมนะครับ เก็บแบบไว้เหมือนเดิมเราก็เอาใส่ ตอนนี้เราพันตามเข็มนาฬิกาเหมือนเหมือนอันแรกนะครับเราก็พัน เราก็พันเหมือนกันตาม เหมือนกันกับก้อนไอชุดแรกชุดแรกชุดแรก โปนแรกโปนแรกชุดแรกก้อนแรกชุดแรกโปนแรกเหมือนกันนะครับเราปกติเราจะเอาเข้าอย่างนี้นะครับ เราจะเอาเข้าไปอย่างนี้เลย เราไม่เข้าอย่างนี้นะครับ เราจะให้มันทวนเข็มนาฬิกาครับนะครับตอนนี้แต่เราพันเหมือนกันนะครับเรากอเหมือนกัน เราจะให้ทวนเข็มนาฬิกาเราก็อยู่อยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับเนี่ย อยู่อย่างนี้นะครับอยู่อย่างนี้นะครับเราก็กลับลวดนะครับกลับกลับมาอย่างนี้นะครับกลับมาอย่างนี้มันจะเข้าไปอย่างนี้เป็นทวนเข็มนาฬิกาให้เรานะครับชุดที่สองนะครับชุดที่สองเราจะทวนเข็มนาฬิกาให้เรา โปนแรกไม่ทวนไม่ทวนเข็มนาฬิกานะครับโปนสองทวนเข็มนาฬิกาโปนที่สามจะเหมือนกับโปนแรกไม่ทวนเข็มนะครับโปนที่สี่จะเหมือนกับโปนที่สองนะครับทวนเข็มนาฬิกานะครับเดี๋ยวผมพันก่อนพันเมนก่อนนะครับสตาร์ทก็พันเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมพัน ลงลวดก่อนนะครับ เราก็พันเสร็จแล้วนะครับสำหรับเมนมันนะครับ เมนมันมีสี่โปนโปนที่หนึ่งนะครับนี่โปนที่หนึ่งนะครับผม โปนที่หนึ่งโปนที่โปนที่หนึ่งพันตามเข็มนาฬิกานะครับผม โปนที่สองก็ เวลาเรากอกอลวดก็กอกอตามเข็มนาฬิกาเหมือนกันแต่เวลาเราใส่เข้าไปเราจะพลิกนะครับกลับลวดปุ๊บมันจะกลายเป็นย้อนเข็มนาฬิกาทันทีนะครับส่วนก้อนที่สามนะครับหรือว่าโปนที่สามเนี่ย มันจะ พอเราก็กอลวดตามเข็มนาฬิกาเราก็ยัดเข้าไปตามเข็มนาฬิกามันก็ไปตามเข็มนาฬิกาออกมาครับก้อนสุดท้ายก้อนที่สี่นะครับก็ กอเหมือนกันครับตามเข็มนาฬิกาแล้วเราก็กลับลวดมันก็จะย้อนเข็มนาฬิกาออกมา สุดท้ายก็มีสองหัวไม่ไม่ต้องตัดนะครับไม่ต้องต่อไม่มีข้อต่อนะครับถ้าเราพันแบบนี้ถ้าเราพันพันแบบมันก็จะสวยนะครับสวยแต่ว่าเราต้องต่อหัวต่อข้อต่อ นะครับถ้าเราทำลวดเดียวหลายๆแบบมันก็เยอะทำยากนะครับ เราก็อยากให้ทำแบบนะครับแต่ว่าผมเป็นคนมักง่ายนะครับ มักง่ายแต่ไม่ใช่ไม่ใช่ว่ามักง่ายทำงานมักง่ายนะครับ พูดง่ายเป็นคนพูดง่ายโอ้เป็นคนพูดง่ายแล้วแล้วเราทำ เราเราจะทำสตาร์ทต่อนะครับสตาร์ทเราก็เริ่มนี่นี่ main main โปนแรกนะครับเราจะลงตรงนี้นะครับเราจะลงตรงนี้นะครับเนี่ยลง ลงตรง main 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 โปนแรกเนี่ยเราจะลงก้อนที่หนึ่งของ main แล้วก็ข้ามมา ก้อนที่สองของ main นะครับก้อนก้อน ชุดที่สองของ main ก้อนที่หนึ่งนะครับ ตรงนี้เราจะจะทำให้ดูนะครับ ฝึกไปนะครับผมฝึกไปเดี๋ยวก็เป็นเองเป็นแล้วเราก็จะ คิดได้ว่าทำยังไงอะไรมันเหมือนกันเหมือนกันหมดครับถ้าเราทำเป็นอันนึงแล้วอันต่อไปจะง่ายมากครับ ครับแล้วหลังจากเราพันเมนเสร็จแล้วนะครับนี่นะครับนี่หัวหัวเมนนี่ก็คือหางเมนนะครับเรามาพันสตาร์ทนะครับสตาร์ทของ มอเตอร์ปั๊มลมตัวนี้นะครับปั๊ม oil oil นี่คือหัวหัวสตาร์ทนะครับหัวสตาร์ท สตาร์ทก็มีสี่โปนนะครับโปนแรกก็สองก้อนเหมือนกันกับเมนนะครับผม ก็นี่ โปนแรกของเมนนะครับโปนแรก นี่คือหัวของหัวของมันนะครับเป็นโปนแรกโปนสุดท้ายจะเป็นหางนะครับเราก็เอาพันสตาร์ทเราก็เอาสตาร์ทเนี่ยครับเนี่ยสตาร์ท กดแรกเนี่ยมาทับกับ เมนก้อนที่หนึ่งนะครับ ตรง โปนแรกของเมน นะครับ โปนแรกของเมนนะครับเราสตาร์ทก้อนที่หนึ่งมาทับกับ ก้อนแรกก้อนที่หนึ่งของเมนนะครับนี่ตรงนี้นะครับก้อนที่สองก็พันออกมามันก็จะมีช่องว่างให้เหมือนกับเมนพันเหมือนกับเมนนะครับอันนี้ก็พันตามเข็มนาฬิกานะครับก้อนที่สองก็ กอลวดตามเข็มนาฬิกาแต่ว่าเรากลับลวดมันจะเป็น ไอ้ทวนเข็มนาฬิกานะครับเดี๋ยวผมพันก่อนนะครับ ครับหลังหลังจากเรากอเสร็จแล้วนะครับ โปนแรกเราพันไปแล้วนะครับสตาร์ทโปนที่สองเราก็จะพันพันเหมือนกันกับ main นะครับ เราก็พันก้อนเล็กก่อนนะครับแล้วก็ ปกติเราก็จะตามเข็มนาฬิกานะครับ พอเราเราก็พันลวดเนี่ยตามเข็มนาฬิกาแต่พอเรากลับลวดหรือว่าพลิกลวดเนี่ยมันจะเป็นทวนเข็มนาฬิกาเลยนะครับเอาเข้าไปอย่างเงี้ยครับเอาไปใส่ต่อไปนะครับเดี๋ยวใส่กันนะครับมันไม่ถนัดเพราะว่า โทรศัพท์อย่างว่านะครับนะครับ ครับ เราก็ต่ออย่างนี้เลยนะครับ เมนสองเส้นนะครับเมนหัวกับหางนะครับ ต่อมาสองเส้นอย่างนี้เลยนะครับส่วนสตาร์ทก็ต่อออกมาสองเส้นนะครับ ครับ หัวกับหางสองเส้นออกมามันทั้งหมดจะเป็นสี่เส้นนะครับเมนสองสตาร์ทสองนะครับแค่นี้นะครับเราเราพันไม่ตัดเราจะได้ต่อแค่นี้นะครับ แล้วเราค่อยมารวมหัวข้างนอกนะครับรวมหัวให้มันหมุนซ้ายขวามากลับข้างนอกกันจะง่ายนะครับผม ครับเราก็ผูกเชือกเสร็จเรียบร้อยนะครับลองกระดาษให้ดีนะครับอย่าให้อย่าให้ช็อตกันเมน ไอสตาร์ทกับ main อย่าให้ช็อตกันนะครับส่วน main ก็ออกมาสองเส้นนะครับหัวหางสตาร์ทก็ออกมาสองเส้นหัวหางครับเราเพื่อเราจะมาจับคู่ข้างนอกถ้าหมุนจับกลับข้างเราก็จะกลับง่ายไม่ต้องลื้อนะครับเราจะกลับข้างนอกเลยเราก็อาบน้ำยาแล้วก็ประกอบนะครับ ครับเมื่อเราอบน้ำยาแล้วเราก็จะประกอบนะครับนี่ ตัวส่วนตัวประกอบมันครับมอเตอร์ปั๊มลม ครับเดี๋ยวเรามาประกอบกันนะครับ ครับ ครับลมก็เข้าเร็วนะครับใกล้เต็มแล้วครับใกล้จะเต็มแล้ว ครับ ครับมันจะตัดอย่างนี้นะครับเสียงมันจะตัดดังซีดมันปล่อยลมทิ้งนะครับ เราก็จะทำให้มันทำงานอีกนะครับผม ครับผม อยากจะให้มันทำงานอีกก็เราก็ต้อง ปล่อยลมนะครับปล่อยตรงโปโลมันก็ ครับมันก็ทำงานตามปกตินะครับ ครับผมโอเคนะครับ ครับหลังจากเข้า หลังจากเราพันเรียบร้อยนะครับ ก็ประกอบเรียบร้อยแล้วครับปั๊มลม เราก็ ส่งงานได้ได้เงินแล้วครับ ครับฝึกนะครับ ลูกๆหลานๆ อยากมีอาชีพติดตัวฝึกพันดูนะครับนี่เราจะลองดูนะครับเราปล่อยน้ำให้เขาด้วยนะครับเนี่ย ปล่อยน้ำ น้ำมันจะอยู่ในถังเราก็ปล่อยเขาด้วยเราจะลองดูนะครับตอนนี้ครับลองดูปิดน้ำปิด ปล่อยน้ำให้เขาด้วยปิดน้ำครับปิดปิดลมปุ๊บ จะขึ้นไหมครับ ครับเราก็ลองดูนะครับ เราดูเราลองนี่เราถ้ามันมีปัญหานะครับ มันไฟไอ ลมย้อนก็ดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ ถ้าหน้า super lean ไม่ดีเราก็เปลี่ยนใหม่ แล้วก็ดูตัวนี้ มันจะมีท่ออยู่ข้างในนะครับ มันตันบางทีตันก็มีนะครับ เราก็แหย่มัน เพราะว่ามันไม่ปล่อยลมเวลาอยู่หัวลมมันจะตัวหัวลมตัวเนี้ย มันค้างมันจะฟิต มอเตอร์จะหมุนไปไม่ได้ มอเตอร์เราจะไหม้นะครับ เราต้องแก้ให้มันคล่องเมื่อมันตัดลมแล้วเราหมุนดูมันจะคล่องนะครับ หมุนดูตัวมอเตอร์มันจะคล่อง ถ้าหมุนอืดๆคือลมมันดันนะครับ คือตัวนี้ครับ ตัว pressure นี่ไม่ปล่อยลมนะครับ ตัวตัดเนี่ยตัว solenoid นี่ไม่ปล่อยลมออก ปล่อยอยู่แต่ปล่อยอยู่แต่ว่ามันตันก็มีครับ เป็นท่อทองเหลืองข้างในครับ มันตันก็มีลอง ให้ลูกๆหลานๆฝึกซ่อมดูนะครับ นี่ก็เป็น ผลงานที่เราทำเองเราก็ได้เงินนะครับ เราก็เป็นอาชีพของเรา ลองฝึกดูนะครับ เดี๋ยวก็ตัด ถ้าตัดมันจะเป็นยังไงดูนะครับ นี่มันวิ่งอยู่นะครับ เสียงนิ่มดีครับ เราต้องซ่อมให้ ถูกจุด ว่ามันไหม้เพราะอะไร มอเตอร์มันไหม้เพราะ solenoid ครับ มันตันนะครับ มันตัน มันตัดอยู่ แต่ว่าลมมันไม่ปล่อยลมออกนะครับ ลมก็เลยค้างอยู่หัวสูบ มันก็เลยกลายเป็นสตาร์ทไม่ออก มันก็เลยไหม้นะครับ ครับ มันก็เป็นมีสาเหตุของมันนะเออ นี่ครับ มันตัดมันจะดังอย่างนี้ครับ ตอนนี้เราก็จะปล่อยลมออกแล้วก็มันจะทำงานเองกันไหม ครับ ปล่อยลมนะครับ เราก็ ครับ มันก็ทำงานตามปกตินะครับ แค่นี้แหละครับทำปั๊มลม เขาเรียกว่าปั๊ม oil นะครับ เสียงมันจะเบาๆ แต่มันสำคัญตัวตรงปล่อยพวกนี้นะครับ ตรงปล่อยพวก solenoid ปล่อยพวกลมย้อนลมไม่ย้อนเนี่ย ร้อนนิดนึงไม่ได้นะครับ พวกนี้ย้อนย้อนนิดนึงไม่ได้ มันจะมอเตอร์จะสตาร์ทตัวไม่ออกแล้วมันก็จะไหม้นะครับ จะร้อน เพราะมันไม่วิ่งมอเตอร์จะอืด มันสตาร์ทตัวไม่ออกเพราะว่าลมมันจะค้างอยู่หัวสูบ เพราะ solenoid ไม่ปล่อยออก บางทีตัวนี้ไม่ดี super lean ตรงนี้ไม่ดีมันก็เป็นเหมือนกัน บางที solenoid ตรงนี้มันตันนะครับ ท่อทองแดงข้างในมันตันแล้วก็แหย่หาเหล็กแหย่ครับ ตัดแล้วใช้ได้ส่ง ได้เงินแล้วครับผม ให้ลูกให้หลานฝึกซ่อมนะครับ อยากเป็นช่าง ช่วยพ่อช่วยแม่เราหาเงินนะครับ ไม่เป็นภาระของพ่อแม่นะครับ